ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่มากับเกม Home Sweet Home นะครับ ใช่แล้วท่านผู้ชมฟังไม่ผิด Home Sweet Home แต่เป็น drop กราฟิกมาเยอะเลยแหละ ก็มาเริ่มกันดีกว่า ตื่นมา ไอ้นาฬิกาปลุกเวรกูตื่นมาวันจันทร์ก็ไม่อยากได้ยินเสียงมึงเลย ผมรู้ว่าท่านผู้ชมไม่อยากได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกในวันจันทร์ โอเคเปิด นี่น่าจะเป็น ห้อยลูกอันนี้ห้องใครเนี่ย ห้องแม่แน่เลย นี่ไม่ห้องภรรยาแล้วทำไมผมรู้สึกว่าผมตัวเตี้ยวะ ดูเก้าอี้ดิสูงสูงกูตัวเตี้ยเตี้ยห้องนี้ล่ะ เปิดเข้าไป ผมรู้สึกได้ยินเสียง ใครทำอะไรสักอย่างเว้ยห้องนี้เปิดไม่ได้วะ มีอะไรแถวเนี้ย ห้องนี้เปิดไม่ได้ห้องนี้น่าสงสัยสุดๆไปเลย ลงไปชั้นล่างหวังว่าจะเจอภรรยาของ
Hi, honey. I've already taken the kids to school because they were running late. I also fed the baby before leaving. By the way, could you check out the boiler in the basement? It was making a lot more noise than usual. Anyways, have a great day. Love you.
ฟังไม่ค่อยเรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าก็ น่าจะเป็นภรรยาเราโทรมานั่นแหละพาลูกไปส่งโรงเรียนนะนั่นแหละรู้แค่นั้นได้ยินคำว่าสครูกูเลยแต่งเรื่องเองอ่ะเฮ้ โอเคนะ โอเคนะกูแต่งเรื่องเองนะโอเคไหม จากที่วิเคราะห์มานะว่าภรรยาเราไม่อยู่บ้าน เฮ้ยหรือว่าตัวละครเราจะซุกเมียน้อยเอาไว้อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮ้ย ประตูตีหน้ากูบักคาหัว แม่งมึงจะเปิดมึงก็เปิดแรงไปไหน นี่เป็นห้องน้ำ นี่ เฮ้ย มันคุ้นๆนี่หว่าที่เสียงอะไรอะ ใครเปิดหาอะไรไว้วะ มึงใครเปิดแก๊สเอาไว้เลยมันน่าจะรวยแฮะบ้านมันมีตั้ง3ชั้นน่ะ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้แปลกๆซุกเมียน้อยไว้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ชั้นใต้ดินปะหรือว่าอะไรอ่ะ น่าจะใช่อะไรชั้นใต้ดิน รู้สึกว่าอุณหภูมิของไอ้นี่มันน่าจะร้อนเกินใช่ปะโอ้โหกูไม่รู้ กูใช่ปะใช่ปะหมดเลยอ่ะ ไปไหนต่อ เสียงเอ้ย เปิดได้วะ ขนลุก ตื่นมาอีกทีหนึ่ง ตื่นมาอีกทีหนึ่งกับพร้อมกับจอซ่าๆ โทรศัพท์ชั้นล่าง นี่ไงกุญแจ โอเคไปที่ห้องนอนของเรากัน เจอกุญแจแล้วกุญแจอันชิดเดียวแหละ ไปไขประตู นี่อะไรอ่ะนี่ก็กุญแจ เก็บไปก่อน อ้าวกูนึกว่าใครโทรมาอีห่าเสียงนาฬิกาปลุก ลูกอยู่ดีเลย มันล็อกอีกแล้ว ออกมึงออกจากบ้านมึงเถอะ please please ออกจากบ้านมึงเถอะ please นี่ไงเจอกุญแจแล้ว ลูกอย่าเพิ่งร้องไห้พ่อกำลังไป ช่วย
Is this my baby?
พ่อกำลังไปช่วยแล้ว เสียงคนพูดภาคอะแม่งยังดัง พ่อมาแล้ว ลูกเจออะไร
What is happening?
อีเด็กผี ออกจากบ้านกันเถอะ ออกจากบ้านเถอะ รีบออกจากบ้านเถอะ
Door is locked. I need a knife. No, no, I need.
เรากรีด เราทำอะไรวะเนี่ย กรีดมือตัวเองเหรอ นี่มันอะไรวะเนี่ย ก็สำหรับเกมนี้ครับ จบไปแล้ว ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย มันน่าจะจบแล้วแหละ แม่งมันตึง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 อีแดงแดงนั่นน่ะไปเรื่อยๆ โอเค ก็เกมนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ Home Sweet Home มันใช้เวลาแค่2 วัน อย่าไปซีเรียสเลย บ๊ายบายครับ